เมื่อมองดูปู่นาคา ปาริจิต ก็หวนคิดถึงคราวที่เราท่าน รวมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวัน รอองค์ท่านสร้างขึ้น ยังตื่นตาทำต่อหม้อต่อทานยังมั่นเหมาะ ลำตัวลวกเลื้อยตามงามสง่าก็ปรากฏให้เห็น เป็นนาคา ยี่สิบสองวาพระทับคู่ผู้เหล็กไฟ วันละเล็กละน้อยค่อยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหาไหน ได้เกรียงกรีดปูนปั้น ยังมั่นใจ จนล่วงไปใกล้เสร็จ สำเร็จการเหลือแค่เพียงลงสี ก็มีเหตุพวกผีเปรตเลยยักษ์ มาคานเมื่อท้องฟ้ามืดมน อนธการยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้ายดง มันคมคู่เทพารักษ์จนปากสั่น เลยล้นล้านทำตามความประสงค์ ต้องแบกป้ายเขตป่า มาปักลง ที่ข้างองค์ปู่ท่าน ในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์ เป็นยักษ์ไร แต่หัวใจประดุจ ดังผู้ตี มันยังฟ้องร้องต่อไม่รอรีหลายคดีทั้งแสบ และแยบยน ฟ้องเสียจนลุงป้า น้ำตาร่วงจะทักทวงเท่าใด ไม่ได้ผล เพราะทนายซื่อบื้อ
อ่า สวัสดีค่ะพี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
และมือสน ว่าเป็นคนรอบรู้กว่าผู้ใด อธิบายให้งง
พี่รัศมีกี่โมงแล้ว
แล้วบ่งชี้ ว่าคดีแพ้แน่ สุดแก้ไข
ทานกาแฟกันค่ะ
ลุงเก่า
วันนี้หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ตรองตรึก นึกในใจ
เดี๋ยวหนูไลฟ์แป๊บหนึ่งหนูจะออกไป
ตามกฎหมายตรงนี้มันที่
ทำผม
แต่เพราะลุงรู้น้อยด้อยประสบ อยากให้จบนึกท้อ จะต่อสู้ ถ้าความด
เมื่อคืนนอนกี่โมงอ่ะพี่
ีที่ทำ มาค้ำชูเรื่ององค์ปู่ต้องผ่านไป ได้ด้วยดี
เห็นอาจารย์
คำตัดสิน
สุดาน้ำเขาอัพ
ของศาล ท่านขานว่า
โหลดเพลงแหล่ใหม่
ให้ลุงป้านำหน้า กออกจากที่หรือจะทุบพังลงเป็นผงคลี ก็ตามที่มุ่งหมาย
สวัสดีค่ะ
ของชายคน
ไข่เพิ่งตื่นดู
แต่ด้วยความศรัทธา
เดี๋ยวหนูจะออกไป
พญานาคแม้จะหนักจับดู ดูสะทน ให้โลกรู้ลูกผู้ชายอยู่ชายคน
หกโมงเฮ้ยหกโมงเลยหกโมงเช้าทำไมพี่ตื่นไวเหรอ
พร้อม จะหน องค์ปู่ไปอยู่เย็น ไปวัดวาอารามเที่ยวทางไทย
ทานกาแฟหรือยัง
ตั้งทอดใจ
ตื่นมาทำอะไรพี่เข้าห้องน้ำแล้วนอนต่อ
ได้นา คไม่กล้าเห็น คืนตกปากรับคำคงลำเข็น
วันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลย
อาจตกเป็นเป้าโจมตีของผีมารแม้ลุงป้าทุกใจ หาใดเปรียบ มิอาจเทียบ เอฟ ซี ที่หมายมั่น ศรัทธาองค์นาคา มาช้านานจนรวมกันรวบรวมอาจได้จัดทำแล้วคืนหนึ่งป้า พลันฝันไปว่าเห็นพญานาคใหญ่ ที่ในถ้ำฝันเหมือนเพชรเกล็ดวาวเป็นเงางามเนตรสีดำมองมา ยังปราณี สักพักจึงเลื้อยไป ข้างในถ้ำป้าเดินจำตามรอยไม่ถอยหนี พอสะดุ้งลืมตา ก็พาที ว่าฝันนี้เหมือนจริง เป็นจริงนัก พนมมือหันหน้า ไปหาปู่ช่วยลูกดูพาไป ให้ประจักษ์ ที่ใดสุขลูกจะนำ ไปพำนัก จะไกลสักเพียงใด ไม่กังวล พอคล้อยหลังจากนั้น ไม่นานนักพาพลพัดตระเวนก็เห็นผล เมื่อเจอท
ทานกาแฟกันค่ะฟังีเพลงอาจารย์สุราน้ำก่อน
่แปดไร่ ในสกล ทั่วทุกคนโห่ร้องกันก้องดัง ไรกังวลคนพาลมากลั่นแกล้งที่ครุฑแดงมากล้น
สวัสดีค่ะ คุณก้าว
ด้วยมนต์คลัง
กาแฟกันค่ะพี่
ถ้ามีใครมาติง เพราะจริงชัง นะจังงังมาเห็น เพ่นทุกราย ไม่รอช้าพลิกฟื้นปรับพื้นที่
ในเพลงแหล่ของอาจารย์น่ะมันจะม
ทุกคนีวิ่งแรงจูง
ภาพเก่าๆสมัยแรกๆเลยนะ
ที่มุ่งหมาย
เข้าไปกดไลค์ให้อาจารย์ฟังเพลงให้อาจารย์ด้วยนะคะ
มองเห็นแสงเลิศล้ำอยู่รำไร
ใครอยากเปิดเพลงอาจารย์ก็ได้นะอาจารย์อนุญาต
ผู้ดลใจให้มาจำปาดง
ใช่บอ
แทบไม่หยุดทำนา เพื่อพักผ่อนถึงแดดร้อนทำยัน ตะวันโด่งแม้นไม่ลาคราใด
หนูเพิ่งตื่น
ทิ้งกายลงที่ข้างโกงตอหม้อ
หลับคาไลฟ์พี่ปุ้ยอีกแล้วเมื่อคืน
ที่ต่อเติมกลุ่มสี่ก็แบ่งนาคาเป็นห้าส่วนคิดคำนวณตรวจเช็ค
จริงๆก็ตื่นมาแล้วรอบนึงแหละ แล้วก็นอนต่อ
เอาเหล็กดำ
แต่ว่าเพิ่งตื่นก็น่าเกลียดไปเนาะ
ไม่แข็งแรงเอาออก
เป็นผู้หญิงยิงเรือ
แล้วออกเพิ่มเพื่อจะเสิร์ฟยามเข้าโค้งขึ้นลงเนินครั้นเลิกยามมาเยือนจึงเคลื่อนย้าย
<laughs> เพิ่งตื่นเลี้ยงลูกให้นมลูกอยู่
ลั่นของใจขบวนจัด ไม่ขาดเขิน พาเซียนผู้ออกนำแล้วดำเนิ
ตื่นมาให้นมลูกลุงอีด
นหลายคนเดินเยื้องย่อง
จิบกาแฟเบาๆ
ประคองไป
ฟังเพลงแหล่อาจารย์ไง
พอถึงโค้งจึงหยุด แล้วจุดธูปรถเอียงบูมาตรง
เลี้ยงลูก วันนี้เลี้ยงลูก
โค้งไปได้แต่ละตอกแต่ละว่าที่พาไป
ปวดหัวมาหลายวัน
ล้วนใจหายใจคว่ำพูดตามตรง พอผ่านโค้งแนวเขา ก็เข้าสู่ถิ่นคนอยู่แม้ค่ำค
เดี๋ยวจะออกไปปิดผมงอกเดี๋ยวหนูจะออกไปทำผมไลฟ์สักนิดสักหน่อยให้นมลูก
ืนมายืนชม แต่ง ข่าวช่างภาพแล้วครับ
แงว
ลุงพลคนบ้านกกอกเขาไม่หลอกบอกแต่ความจริง ใครให้ทำอะไรให้เขาทำ
ทำอะไรก็ทำ ถามอะไรก็ตอบ
ถามอะไรก็ตอบ คนจึงชอบถูกใจชายหญิง
ช่วงแรกของชั่วโมงแรกเรามาฟังเพลงของอาจารย์โซดาน้ำกันก่อนนะคะ ใครอยากเต้นลุกขึ้นเต้นได้เลยจ้า
ลุงพล ที่พาอาชีพทำนากรีดยางยากจน
ลุงหยิดขับรถอยู่ใช่ปะ
มีเมียคนมุกดาหารป้าแตนยิ้มหวานอยู่กันสุขล้น
ไข่ทำอะไรตอบแล้วว่าเลี้ยงล
จนวันหนึู่
กให้นมลูกอยู่เห็นไหม
งมีเด็กหายไป วันหนึ่งมีเด็กหายไปชาวบ้านตกใจทั่วทั้งตำบล
เห็นไหมเนี่ยหนูอุ้มลูกอยู่เนี่ย แต่เสียงดังลูกหลับ เลี้ยงลูกค่ะ ให้นมลูกอยู่ค่ะ ตอบแล้วไง
ขึ้นบนเขาเห็นรองเท้าลอยอยู่เห็นศพบนภูอย่างดูมืดมน
เห็นไหมเนี่ยลูกหนูเนี่ย
ตำรวจก็ปวดกระบาลจนมีชาวบ้านชี้ว่าบางคน มีไทม์ไลน์หายไปเจ็ดนาที
ฮะ เห็นนะก็เห็นข้อความอยู่นะ
ไทม์ไลน์หายไปเจ็ดนาที
ใครไปบล็อก
แล้วหวยงวดนี้ก็ออกที่ลุงพล
เนี่ยหนูก็เห็นอยู่ว่า แสดงว่าข้อความถูกบล็อกไม่ม็อกนะ หนูก็เห็นอยู่นะ
เสียงแตกแหลกลานเมื่อเหล่าพยานให้การสับสน บางคนยิ่งพูดยิ่งงงเข้าตัวแบบตรงๆฟังแล้วงงมากล้นแต่บางคนบอก impossible
อ๋อ อ๋อ ถ้าเขาว่าเขาถามว่าเขาถามว่าลูกหน้าเหมือนใครอันนี้ไม่เห็น
บางคนบอก impossible พร้อมเคียงข้างเดินไปกับลุงพล
แป๊บหนึ่ง อาจารย์ อาจารย์สงบก่อน ลูกหน้าเหมือนใคร เหมือนคนข้างบ้านละฮะ อีกเครื่องนึงเมื่อกี้เปิดของอาจารย์ไง เปิดเพลงอาจารย์ อีกเครื่องนึงเมื่อกี้เปิดของอาจารย์ไง อีกเครื่องหนึ่งมันก็ไม่มีคำถามนั้น มัน มัน มันเป็นขึ้นแค่ว่าไข่ทำไร อาจารย์สวัสดีค่ะ กำลังเปิดเพลงอาจารย์อยู่พอดีเลย ลุงอิด เพิ่ง เพิ่งเข้ามาฟังเพลงแหล่อาจารย์อะ เอาใหม่ ชอบดูดูมิวสิก เดี๋ยวนะ ชอบอยากดูภาพเก่าๆไง เริ่มใหม่ การเดินทางขององค์ปู่ปาริจิต
เมื่อมองดูปู่นาคา ปาริจิต
อาจารย์ไม่ต้องตกใจ หนูให้นมลูกอยู่
ก็หวนคิดถึงคราวที่เรานั่ง
นอนดึกอาการมันก็จะประมาณนี้ค่ะ
รวมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวัน รอองค์ท่านสร้างถึง
เป็นโคนันมาหลายวันบ้องไปเลย
ยังศรัทธา ทำต่อหม้อต่อทานยังมั่นเหมาะ ล็อกตัวล็อก เลื้อยตามงามสง่าก็ปรากฏให้เห็น
ในเพลงแหล่มันจะเหมือนรวมภาพรวมภาพ
เป็นนาคา อีกสองวาคระทาง
เก่าๆด้วย
ภูเหล็กไฟ
อันนี้ปรับขนาดใหม่
วันละเล็ก
เอชดี
ละน้อยค่อยประดิษฐ์
อ๋อ
งามวิจิตรจับตา จา
นี่เอช
ใน
ดี แล้วเหรอ หนูยังต้องใส่แว่นแอนหลอกหลอก
ที่ ที่ปูนปั้น ยังมั่นใจ
อาจารย์ผมจะขอใช้เพลงอาจารย์ด้วยนะ
ทำล่วงไป ใกล้เสร็จ
จะไปประกอบการแสดงเยี่ยม
สำเร็จการ เหลือแค่เพียงลงสี ก็มีเหตุพวกผีเปรตและยักษ์ มากมาย
อาจารย์นี่เก่งเนาะ
เมื่อท้องฟ้ามืดมน
ปกติหนูจะ
มนทการ
ต่อให้รู้
ยักษ์หัวล้านก็เปลือยกาย
ให้ยังไงหนูก็ไม่ฟังเพลงแบบหรือเพลงแหล่หรือว่าเพลงอะไรแบบนี้เลยนะ
ที่คล้ายนก มันข่มขู่เทพารักษ์
แต่เพลงของอาจารย์แต่ละเพลงอ่ะคือเหมือนมันฟังแล้วมันเข้าใจง่าย
จนปากสั่น เลยลนลานทำตามความประสงค์ ต้องแบกไม้
เข้าใจง่ายหรือว่าเราพอรู้เรื่องราวก็ไม่รู้มันทำให้มันสนุกในการฟัง
มา มาปักลง ที่ข้างองค์ปู่ท่าน ในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์ เป็นยักษ์ใคร แต่หัวใจประดุจ ดังผู้ที่
หนูกำลังหัดร้องเป็นเพลงเพลงนะ
มันจะฟ้อง
ให้มันจบเป็นเพลงเพลงหนูยังยังหัดไม่ได้นะ
ร้องต่อไม่รอรี
กะจะอัดคลิปร้องเพลงของอาจารย์โซดาสักเพลงอ่ะ
หลาย รีทำแบบ และแยบยน
โอ้ยอย่าเสียงดังลูกร้อง
มองเสียจนลุงป้า น้ำตาร่วงจะทักท้วงเท่าใด ไม่ได้ผล เพราะทนายถือบือและถือตน
เมื่อคืนเชื่อไหมหนูไปย้อนย้อนดู
ว่าเป็น